ยินนางไข่พาชายเกินวลพิมพ์เธอบ่หูปอง ย้ำสิห้ามห่างน้องบ่ทันได้สั่งความ คำเหมือนมีกูรวมประสงค์ห่วมแต่นางเดียวบ่หวังเที่ยวทางซ้อนเอาไผแทนดอกแฟนอาย ถึงวันตายบ่ไหวสิ้นทวินคอยบ่คอยเลี้ยง อาสาของคอยรับเลี้ยงเคียงผู้อยู่ในรัน ถ้าคงขามากายกัน หรือห้อยลานพระสิงขอนมาขวางทางบ่วางหักจากนวลพิมพ์ใด
หากว่าบางอะไร
สายผ้าไหมอันแสนสั่นบ่มีวันมาไล่ลวง จงคอยเพียสิขึ้นควงดวงชีวายาลาลม ไปยมยองผู้อื่นแทนเดนอ โอ้ย นวลพิมพ์เอออาย ถ่ายเดินนวลไอายสิเฝ้ากลับมา
ฟ้อนใจหอนยาว เศร้าขัวแขนแฟนนิ่งนองมาจองห่างวางพอจำย่านชายเริ่มให้เติมซ้ำละกำห่วงสวงสโล คอยหลายวันนะของลานโทษดันแนวผู้เดียวน้อง นอนพิมพ์ปองแต่เพียงเจ้า บ่เอาไผให้เพื่อละฟูน
อย่าตัวอายเด้อ
ก็เพียงคุณอย่าปล่อยทิมให้พิมพ์ได้แต่ห่วงเงา เลี้ยวแนมทางหวังห่วงเจ้าสัญญาเก่าการันตี ความหวังดีที่นวลยินบ่มินชายให้อายพื้น คำเหมือนเขื่อนมาคงพอ ล่อเหี่ยมดองพร้อมงาน แต่ง สุดความหักสุดความแพงอย่าอาวรณ์น้ำพลัง นั่งคอยใด ให้สวงเสมอ เด้อพี่ เอ๋
คือปากหวานแท้เนาะ
นว พิมพ์น้องสิรอชายขึ้นจูบชีวิตนี้บ่หมายให้ผู้อื่นดอมดอกพี่ผู้ไปหาเงินในมังมูลคุณคำได้อายเด้อ
นอนอยู่ทั้งพีก็ดูแลเจ้าของได้สิเฝ้ากลับมาเด้อ
แต่ว่าไอ้คนนั้นไปเหตุการณ์เหตุงานน่ะไปเห็นผู้สาวงามๆอยู่หน้าเวทีหลายๆนี่ก็อย่าไปตาสมตาหวานใส่เพิ่นได้ละไอ
โอ้ยบ่เคยนอกใจนวลพิมพ์ดอกอ้ายดอกฮักเดียวนี่ล่ะ
แม่นบ่น้อ
แต่ว่าก่อนออกเดินทางเนี่ยขอจากหน่อยได้บอกกำลังใจแล้วขอบ่ดอก
ขอกำลังใจแบบใด
บ่ขอหลายคือซุ่มนั่นดอกสิขอหอมแก้มจากแก้วนี่ไหม
ขอหอมแก้มจะได้ว่าคนพี่น้องเซลอยู่พุ่นน่ะอยากอายเพิ่นตัว
เอาเซลกับสร้างไปแล้วไปหอมโดนแล้วเอ้า
หอมแบบ
เออเออคนสีกัน
โอ้ย
เขาหัว